Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game <laughs> เสียงมีแค่นี้นะครับโอ้โหเพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายจัดๆเลยนะก็ ช่วยไม่ได้นะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกฟ้าร้องแดดออกฟ้าคะนองอะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำนะครับตอนนี้ลมก็แรงจัดๆแล้วก็เหมือนฝนจะตกที่บ้านผมอีกแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยครับอ่ะกลับมาเรื่องเกมของเราก่อนดีฟ่า <laughs> ก็คงถึงเวลาแล้วสินะที่ผมจะระเบิดศึก Clash of the Titan นะผม เพื่อเอา EDESTUS มาครอบครองนะครับคงได้เวลาแล้วจริงๆ <laughs> ผมจะตั้งชื่อศึกนี้ว่า อะไรเดีย Holiday Night วันนี้วันหยุดนะ <laughs> Holiday Night นะครับClash of the Titan EDESTUS นะครับอ่ะมาเลยกันดีกว่า <laughs> 5ยกนะครับกับการ์ดทองแสนวิบวับ EDESTUS ของเรานะครับอย่างอื่นไม่สนใจสนใจแบงค์500 500อย่างเดียวเลย แข็งจัดจัด ผมจะเอาตัวไหนไปตีนั่นหนี5ยกเลยนะเราต้องคิดให้ดีนะครับถ้าคิดไม่ดีนี่เรียกว่าลอยน้ำได้อย่างฉับพลัน ผมก็จะเอาเปลี่ยนตัวอินโดมินัสเล็กไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเอาไปคมฟันก่อนเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนตัวมาเมื่อมันเปลี่ยนตัวมาเราก็จะต้องใช้ น้ำไม่มีเลยอะ มีน้ำมีแต่แบบ ตายแล้วแต่ตัวนั้น 2,800 เองไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่สู้ได้สบายเบอร์เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง <laughs> จบทุกปัญหา ได้แล้วแหละต้องสู้ได้อยู่แล้วนะคิดเอาไว้นะครับงั้นเลย เฮ้ยเอาเปิดเสียงหน่อยแล้วกันไม่เล้าใจเลยเสียงเบาเหลือเกิน <laughs> ว่ารู้จักไหมอินโดมินัสเล็กอ่ะ ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนโอ้โหบทดังก็ดังชิบหายเลยทีเดียว <laughs> มา มันก็แองกิโลเจน2นะครับเฮ้ยเปลี่ยนตัวมาแล้ว 1,490 เลยเหรอไม่ได้มองพลังโจมตีมันเลยนะครับโอเค <laughs> ยังไงไม่ตายนะครับเล่น step นี้เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นตัวสุดท้ายเลยอ่ะ บ้าบอปากิเก่าจริงๆซับไม่เป็นไร อึดทนอมตะตายยาก <laughs> ถ้าเปลี่ยนตัวมาล้มมันได้ไหมล้มได้นะเนี่ย สถานการณ์อย่างเงี้ย สถานการณ์อย่างงี้ เปลี่ยนตัวสิรออะไรโอเค จริงผมต้องเปลี่ยนเป็นตัวสุดท้ายเลยนะผมลืมไปเลยเนี่ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3 bye bye <laughs> อย่าอยู่เลยนี่นะเรียบร้อย <laughs> บังคับนะครับถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนพืชมาจัดการผม เฮ้ยมันล้มผมได้ไม่ต้องเปลี่ยนเลยเนี่ยโจมตี3ก็ล้มได้แล้วโจมตี2ด้วย ผมตาย โอ้โหชิบหายสุดๆเลยนะเนี่ย เรียกว่าสถานการณ์แบบเลวร้ายจัดๆผม เก็บไว้4 <laughs> เก็บไว้4เลยมันยังเหลือไว้1ไว้ป้องกันดีกว่าโอ้ยอันตรายมาก ไม่โจมตี เจ๋วแจมสุดๆผมก็ทำอย่างนี้นะครับ โจมไปเลย อย่างน้อยๆลดป้องกัน4อีกอยากจะลดเลือดมันซะหน่อยโอเค มา มันมี4นะครับดูซิมันจะทำยังไง โจมตี4ผมตายเลย เรียบร้อยไปแล้ว เรียกว่าตายแบบ กระเด็นกระดอนอินโดมินัสเล็กแต่นายก็ทำดีแล้วแหละ นายจะทำให้ฉันได้การ์ดอินโดมินัสต้องโจมตียัน3เลยเหรอตัวนี้มี1,100โอ้โหชิบหายจะจัดเลยนะเนี่ยป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3แล้วก็เหลือไว้2ไว้ล้มมันนะครับโอเค <laughs> ตายซะนี่นะเรียบร้อยโอ้โหนี่มันเสี่ยงจะจัดเลยเนี่ยรู้งี้ตอนนั้นผมเปลี่ยนตัวมาจัดการมันดีกว่ามา มันมี4นะครับ เอ้ยโจมตี4เสร็จโกซะอย่างงี้เอ้ย อิสตันล่อเป้า <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ไม่ตายมันรู้ไปกัดมันอีตันนี่นะเรียบร้อย 6,800 เสร็จโก ชนะชัวร์ โอ้ได้75เลยอ่ะมันต้องได้75อยู่แล้วนะเพราะว่าโอ้โหเกมการแข่งขันมันแบบ เนอะดูเดือดจริงๆนะครับโอเคขอแบงก์ก่อนละกันไหนๆก็ไหนๆอุ้ยได้พี่เอมาตัวหนึ่งด้วยอ่ะเจ๋วแจ่มสุดๆโอเค <laughs> อย่าเพิ่งเปิดละกันเอาไว้ก่อนมาต่อกันดีฝ่านะครับเพราะต้อง5ยกเนี่ย เฮ้ย กี่ก้าล่าหรือ แล้วเลเวล30หมดเลยอ่ะโอ้มี29ตัวหนึ่งนะครับไม่เท่าไรหรอกงานนี้โจมตีได้สบายๆ ฉันไม่อยากรังแกพวกนายเลยพูดตรงๆเลยนะ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งไปเก็บ stack นะครับเอ้ยไม่เก็บ stack ต้องตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งลองดูว่าจะชนะไหมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าคิดว่า สบายๆอ่ะไม่ยากมาเลย มันมีธาตุเดียวไงมา500เหมือนกันเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันรู้ซะมากใครเป็นใครนี่ ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันโจมตีพันฝ่าเลยนะ <laughs> ถ้าโดนส่องก็ไปพันฝ่าเลยนะมันเล่นเอามาสโตดอนมาหมดเลยว่ะอาเซนนะ อย่างนี้ก็สบายมากโอเค <laughs> เป็นไปตามแผนการเต็มตัวเต็มใจได้เลยแก <laughs> นั่นมันไม่ติดกับด้วยว่ะแต่ว่าผมก็พอแล้วนะสำหรับสแต็ก <laughs> มามันจะกล้าโจมผมด้วยไม่กล้าว่ะป้องกัน2เลยนะครับป้องกันจัดๆมา <laughs> หัวพัดอย่าไปกลัวมันแข็งเอาไว้ ผมจะป้องกัน1 2 3 4 5เลยนะครับแล้วเหลือไว้3อันแน่มันมีแค่4ว่ะแล้วไปป้องกัน5ทำไมวะเนี่ย <laughs> เอ้ยมันได้อย่างงี้ดิ อันแน่โจมตี4ไม่เป็นไร โหไม่สะเทือนเลยด้วยซ้ำ โจมตี1โจมตี2โจมตี3เฮ้ยโจมตี4ก็ล้มได้แล้วว่ะโหเก่งขนาดนี้ ตัวนี้มีพันเหลือ500ป้องกัน3ก็ยังอยู่เนี่ยส่วนตายอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ จะส่วนดีไหม ป้องกัน3ดีป่ะ <laughs> มาดูดิมันจะทำยังไงตายซะเถอะอย่าอยู่เลยเอ้ยซึม เรียบร้อย <laughs> ก็มันมีธาตุเดียวอะเล่นไม่ยากนะครับมาเลยนี่มันแบบอยากจะให้การ์ดเราเลยทีเดียวอะ ไม่โจมแน่มาเนี่ยผมคิดไปแล้วนะมันไม่โจมตีแน่นะครับแล้วผมก็จะทำอย่างนี้นะถ้ามันไม่โจมตีเก็บไว้เพื่อน <laughs> ป้องกัน4เอาเด็ ผมว่ามันโจมตี2แล้วเก็บไว้ ไม่โจมตีว่ะถ้าไม่โจมตีเสร็จเราเลยนะผมก็จะโจมตี1 2 3 3มันป้องกัน2ใช่ไหม3 4 5นะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อน3ไอ้ป้องกัน4ว่ะโอ้โหนึกว่าป้องกัน2อะซึม ไม่เป็นไร <laughs> อย่างน้อยๆเลือดมันก็ลดลงไปโอเค โจมแน่ทีนี้ โจมตี4ผมตาย เรียบร้อยไปแล้วหัวพัดแต่ก็ทำได้ดีจัดๆนะครับมา <laughs> อย่าต้องเจออีโมได <laughs> อีไดโมโพดอนโอ้โหเรียกไม่ถูกเลยโจมตี1โจมตี2แล้วก็อุ้ยโจมตี3โจมตี4เหรอต้องโจมตี4เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลยยังไงก็ชนะอยู่ดี <laughs> ไม่ต้องยืดเยื้ออีกแล้วนี่นะเรียบร้อย ตัวนี้มันลาย point มาเลยทีเดียว <laughs> ไอตัวตะกี้มันไม่ลายตัวนี้มันลายเยอะฝ่ามา ไม่กล้าว่ะโอ้โหไม่กล้าอย่างนี้ก็ส่งไปเลยครับ ส่งมันไปเลย <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยเฮ้ยมันตายหรือเปล่าวะไม่มั่นใจนะโดน3ตายไหมเออซับเออซับเออซับ ไม่ตายว่ะจิบหายแล้ว <laughs> จิบหายจัดๆเลย <laughs> ไม่ตายว่ะทำไงดีวะเนี่ยโจมตี3อุ้ยแต่ก็สบายมันเหลือ800เองโอ้โหผมคำนวณผิดนะเนี่ยชิบหายแล้วเราต้องโจมตีมันยัน4ไงถ้าตัวนี้ตายแน่นอนนะครับ ลืมไปลืมจัดๆตายซะอย่าอยู่เลยทีที่2โอเคเรียบร้อย เก็บงานได้อยู่ดีโอ้โหเอ้ยต้องให้พระเอกออกโรง ยกนี้ก็เรียกว่าไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับอ้าวเหลืออีก3ยกโอ้โหนี่แหละยกนี้แหละครับต่อไป <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ เราต้องเอาพืช ไปหนึ่งตัว พืชที่แข็งแกร่งที่สุด พืชที่ดูดีที่สุด เฮ้ยเราต้องเอาพืชไป2ตัวดิ เอาพืชไปเก็บ stack สักตัวหนึ่งเอา เลือดเยอะๆเอาเลือดเยอะๆเอาเลือดเยอะๆเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะไปเก็บผมว่าดูดิตัวนั้น 1,500 เลยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาพลัง JW อย่างมันต้องเปลี่ยนตัวมาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเราก็จะเอาพอมันเปลี่ยนตัวไปตัวที่2ใช่ไหมเราต้องเอาเนื้อไปลอง <laughs> เราต้องเอาเนื้อไปลองแล้วต้องเอาเนื้อที่โหดด้วยถ้าไม่โหดไม่ได้เลยนะครับจังหวะนี้ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ดีกว่าอ่ะมันก็เหมือนกันแหละตัวไหนแล้วก็พอมันเปลี่ยนไปเป็น ตัวสุดท้ายใช่ไหมมันต้องเปลี่ยนเป็นตัวสุดท้ายปะ เปลี่ยนชับชับต้องเอาเนื้อไปอีกตัว นี่แหละต้องประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันเปลี่ยนไปตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราไปวัดกันที่ตัวสุดท้ายนะว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่า <laughs> เราไปวัดกันที่ตัวสุดท้ายว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจเลยวะนี่แหละเลย สู้ไม่ได้ก็ว่ากันมาเลย <laughs> ให้มันรู้จักกันไปว่าใครเป็นใครนะครับผมก็จะมี 1,500 เลยนะไม่ธรรมดาจะจัดเลยนะ เก็บไว้หนึ่ง <laughs> เก็บไว้หนึ่งเลยอะคิดดูไม่ป้องกันด้วยเอาซิมาเลยยังไงฉันก็ไม่แพ้ทาส เฮ้ยมันโจมตีว่ะโจมตี2นะครับ เกือบตายผม <laughs> เกือบตายอะคิดดู ป้องกัน1แล้วก็เก็บไว้3เอ้ยเก็บไว้2นี่ไม่ใช่เก็บไว้3โอเค <laughs> ยังไงก็ไม่ตายแน่แกเปลี่ยนตัวมาฉันก็ไม่ตายโอเคอมตะสุดๆโจมตี ไม่ตายนะครับโอเค <laughs> จะเปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนตัวฉันให้โอกาสแกแล้วนะจะบอกให้ เนินมาเจอกันดีนะว่าผมเอาเนื้อมา2ตัวนะครับ โจมตีตายผมโอ้โหเรียบร้อยไม่เหลือซาก ล้มลงไปแล้ว <laughs> ยังไงทีเล็ก damage ก็มากกว่านะครับโอเค หนานมี8โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4สบายบือ ป้องกันไหม 1,500 เหลือ700นะครับ ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น <laughs> ความแข็งแกร่งของเราไม่จำเป็นต้องป้องกันโอเค มาเลย <laughs> ฉันแค่ใช้เหยื่อล่อนิดหน่อยแกก็ทำเป็นได้ใจใช่ไหมไอหัวแดง <laughs> ไม่โจมตีว่ะ เมื่อไม่โจมตีผมจะโจมตีมัน1 2 1 2 3 4นะครับ แล้วก็ ไม่ป้องกันอีกอะ ตายซะอย่าอยู่เลยโอ้ยไม่ตายอีกป้องกัน4เจ็บแปบเจ็บแปบสภาพนี้ <laughs> มา โดนโจมตี4อย่างแน่นอนเอาคืนแล้วนะครับ เรียบร้อยกระเด็นกระดอนเลยทีเดียวทีเล็กก็ยังไปโอ้โหมันแข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเอากันจริงๆนะครับแต่ผมโจมตีมันแค่2เองนี่ไง1 2 3เนี่ยไม่ใช่2นะครับโจมตี3แล้วก็ ตัวนี้อุ้ย ตัวนี้เหลือ500เลยนะไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยป้องกัน1 2 3เลยนะครับแล้วก็ <laughs> ป้องกันไว้3อันตรายจะจัดเรียบร้อย อุ้ยมี492เอง จริงๆนี่ผมป้องกัน2ก็ได้เนี่ยไปป้องกัน3ทำไมเนี่ยโอ้แต่ก็โล่งอกไปแล้วนะครับชนะ <laughs> โอเค บอทมันคงอยากให้เราชนะอยากให้เราได้การ์ดไปนะครับโอเค วันนี้เล่นอะไรก็ไหลลื่นน่ะจัดการเลยทีเล็กงับงับ ตามเรียบร้อยไหลลื่นไปหมดเลยอ่ะ ชนะแล้ว ขนาดพลาดก็ยังแก้คืนได้นะครับโอเค <laughs> เรียกว่าไหลลื่นสุดๆอย่ามาแก้ตอนนี้คนกำลังแบบ ดูเดือดตึงตาตึงใจอยู่มา โหยกที่4แล้วนะครับโอ้โหท่าสมบูรณ์แบบอีกแล้วน่าเกลียดจัดๆเลย แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้มันวะเนี่ย เอาน้ำไปตัวหนึ่ง แล้วก็เอา 1,300เลย <laughs> มันเยอะมาก damage ไม่ธรรมดาแล้วก็พืชเหรอพืชก็ต้องเอา โอ้โหตายแล้ว ตัวนี้เอาไปไม่ได้นะครับน็อกเลยโดนทีเดียวน็อกน็อกอย่างแน่นอนเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ไม่เอาอะเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา นกเหรอนกเหรอ นกที่เอาแบบโหดๆไปเลยก็ต้องตัวนี้ ไม่โอ้โหมี 4,500 เลยนะบ้าจะจัดเลยนะ <laughs> มีเลือดต้อง 4,500 เลยนะโอ้นี่มันร่างสุดท้ายแล้วนี่ว่าโอ้โหตายแล้ว คิดไม่ตกเลยนะเนี่ยอันตรายสุดๆเลยนะเนี่ย บ้าบอจริงๆเลยแต่ว่าผมว่าผมชนะได้ลุย มา <laughs> ชนะได้ไม่ได้ก็เริ่มจากตรงนี้แหละ เราไม่แพ้ทางตัวไหนนะรู้ไว้ก่อนว่าเราไม่แพ้ทางตัวไหนนะผมจะทำอย่างนี้ <laughs> เก็บ stack ไว้ก่อนได้เปรียบจัดๆเปลี่ยนตัวชัวร์แล้วก็โจมตีหนึ่งโอเค โอ้โหอย่างเท่อะไอ้กบตัวนี้ไม่ธรรมดาโจมตีหนึ่งนะครับ นี่โดนเข้าให้แล้ว <laughs> โดนเข้าให้แล้วว่า ชิบหายจัดๆเลยเดี๋ยวผมจะป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเก็บไว้หนึ่ง จริงๆเปลี่ยนตัวมาซัดเลยก็ได้นะครับแต่ว่ารอ stack ดีกว่า โจมตีสอง เอ้ยยังอยู่ 1,200โจมตีสาม ได้นะแต่ว่าไปเจอพืชปังเดียวเราตายนะครับ ไปเจอพืชปังเดียวเราตายเลยนะ ต้องเปลี่ยนว่ะยังไงก็ต้องเปลี่ยนว่ะเปลี่ยนตัว โจมตี1โจมตี2โจมตี3ตายซะอย่าอยู่เลยเอาหัวโคกมันนี่นะเรียบร้อยแต่มันโจมตีเราแค่1อ่ะ จุดเริ่มต้นของความวิบัติจะเริ่มจากตรงนี้ <laughs> จุดเริ่มต้นของความวิบัติจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ เราตาย แต่ผมมีวิธีชนะมันอยู่นะครับ มันโจมตีผมแค่1นะเหลือไว้2นะผมก็จะทำอย่างนี้นะเปลี่ยนตัว แล้วก็เก็บไว้3อันแน่ <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ฉันแข็งแกร่งสุดๆโจมตีสิผมตายนะ เรียบร้อยตายหาเช็ด <laughs> เล่นยากสุดๆเลยนะเนี่ยโจมตี1โจมตี2โจมตี3ยังเหลือ 1,300 ใช่ไหม 1,300 ผมรับได้ทีหนึ่งนะป้องกัน1ป้องกัน2นะครับป้องกัน3แล้วมา <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยไม่นะกระโดดไฟมือนะครับ มาวัดกัน ใหญ่เล็กไม่สนอยู่ที่ใครเก่ากว่ากัน <laughs> บอลเลยจะไม่กลัวแกอยู่แล้ว โจมตีสี่เห็นไหมนึกแล้วเพราะมันเป็นอย่างนี้มา3ตาแล้วตัวสุดท้ายมันต้องโจมตีสี่อย่างแน่นอนตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ใหญ่นักละ นี่นะกัดดังก็ให้เรียบร้อยหายใจไม่ออกตายห่าเลยทีเดียวฮู้ชนะแล้ว ได้75เนี่ยโอเคได้75 4ยกแล้วนะอ่ะมายกสุดท้ายแห่งการรอคอย <laughs> โอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ ถ้าสมบูรณ์อีกแล้วบ้าบอจริงๆเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา น้ำก็ต้องเอานุกที่แข็งแกร่งไปที่สุดไปเลยแล้วก็ น้ำสุดๆไปเลย <laughs> มันต้องสุดๆแล้วจังหวะนี้เลย ถ้า3ตัวนี้ไม่ชนะนี่ก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> พูดเลยว่าไม่ไหวแล้วตายอย่าอยู่เลยนี่แหละตั้งใจอย่างนี้แหละตายนี่นะเรียบร้อย นี่ โหดจัดๆ <laughs> ให้มันรู้จักความโหดของเรามั่งมาเลย มา โอ้ยตัวนี้มันเหมือนปลาดุกเลยวะ <laughs> มันใช่ปลาดุกหรือเปล่าผมก็ตายเหมือนกันนะครับ โจมตี2เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> นี่มันวัดกันช็อตต่อช็อตเลยเนี่ย ผมโจมตีถึง 3,000 หรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันนะ 3,700ไม่น่าถึงนะ 1,300 1,300 2,600ไม่ถึง 3,700 อ่ะชิบหายแล้ว ชิบหายจะจัดเลยไม่อยากจะพูดว่าชิบหายจะจัด ตาหน้ามันมี3ป้องกัน1อ่ะเหลือไว้1มี2เองไม่ใช่3ก็เราเล่นใส่กันตั้งแต่ stack แรกโจมตี2ทีนี้ละเสร็จโก <laughs> ทีนี้ละเสร็จฉันอย่างแน่นอน ตายซะอย่าอยู่เลยโจมตี1โจมตี2โจมตี3ไม่ถึงจริงๆด้วยอย่างที่คิดเลยนะโอเค ตายซะนี่นะ รุ่นใหญ่เขาเล่นกันอย่างนี้นะครับ stack อะไรไม่ต้องเก็บเยอะนะครับมาเลย 1,114 น้อยไม่เยอะโอ้โหโจมตี3เสร็จโกเลยทีนี้นาน ออกมา อาวุธลับไม้ตาย <laughs> พลัง JW ของเรานะครับเราก็มีเหมือนกันมาสโตดอนซอรัสเนี่ยตายซะเถอะ แกไม่คิดว่าฉันจะมีใช่ไหมนี่แอบซุ่มอยู่นานแล้ว เรียบร้อย จบลงแล้วนะครับยกสุดท้าย <laughs> เฮ้ยเหนื่อยจัดๆเลย <laughs> ในที่สุด5ยกก็ทำให้ผมได้อีดิตัสมาแล้วอีดิตัสบัด โอ้ย500 <laughs> ดีใจยิ่งกว่าอีดิตัสอีก แล้วก็อีก500 1,000แน่เจ๋วแจ่มสุดๆโอเคแล้วก็อาหารแล้วก็อีดิตัส ได้แล้วเว้ย <laughs> อาซัม JW อีก 1,300 นะผม ขึ้นแบบจัดๆแล้วก็เปิดล้างหน้าโคตรโหด <laughs> ได้สักทีฉลามอีดิตัสนะผม ได้แล้ว <laughs> ฟักเลยดีฝ่าไหมอ่ะเดี๋ยว เต็มหรือยัง ใกล้แล้วว่า4 ล้าน 1แล้วอ่ะ <laughs> อย่าลืมกันนะฟักไข่ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้การ์ด เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับก็จะได้การ์ดไฮบริด ตั้งแต่ระดับ common ไปจนถึงระดับ super rare นะครับ <laughs> ถ้าใครอยากได้ไฮบริดตัวไหนก็ มันสุ่มอะพูดง่ายๆ <laughs> ก็ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ฟรีไงอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับฟักไข่กันเยอะๆนะเราก็จะสามารถได้อีดิตัสไม่ใช่ได้ไฮบริดสิโอ้โหมั่วไปหมดกูอ่ะพอดีฝ่านะก็เหนื่อยแล้วอะเพราะว่าต่อสู้กันอย่างดุเดือดแล้วพี่ก็ไม่ค่อยสบายด้วยถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับวันนี้จะพูดติดๆขัดๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าไม่สบายจริงๆอ่ะ ฝากด้วยนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> บายละไฟ